หินลับศิลามงคลยิ่งใหญ่ เกริกไกรเด่นดังทางการศึกษา
โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลหนองสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นโรงเรียนในโครงการด้วยรักและห่วงใย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรมสพท โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทย ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ส่งเสริมความรักความหวงแหนในสถาบันหลักของชาติไทย ด้วยกิจกรรมและการบูรณาการอย่างต่อเนื่อง นางอัญรัตน์ทาแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้พัฒนารูปแบบการดำเนินงาน การขับเคลื่อนโรงเรียนวิถีพุทธ ด้วยการนำหลักไตรสิกขา สู่การพัฒนาผู้เรียน ตามกรอบภาระงานในโครงการด้วยรักและห่วงใย โดยใช้ Top Model ซึ่งเป็นข้อบ่งชี้คุณภาพด้านกระบวนการ ที่มีการขับเคลื่อนภายใต้บริบทของสถานศึกษาและชุมชน ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของนักเรียนครูและบุคลากร ภายใต้การสนับสนุนของหน่วยงานต้นสังกัด ทำให้โรงเรียนได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่อง โดยใช้รูปแบบการพัฒนาการเรียนรู้ หก ขั้น สู่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยในหนึ่งภาคเรียน เป็นการขับเคลื่อนการเรียนรู้ที่สร้างกระบวนการเรียนรู้ ที่ผู้บริหารได้เป็นผู้นำสู่การปฏิบัติ การเชื่อมโยงกับท้องถิ่นและชุมชน เพื่อสร้างความตระหนัก สร้างจิตสำนึกในความรักความหวงแหน ในสถาบันหลักของชาติ และความเป็นพลเมืองที่ดี และได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ สู่รูปแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วย สาม เอช History Learning in Three History Style H ที่หนึ่ง History Telling คือการเรียนรู้ผ่านการบอกเล่าเรื่องราว การเป็นวิทยากรและการถ่ายทอดความรู้ต่างๆ H ที่สอง History with Multimedia คือการเรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆ เช่น การ์ตูนแอนิเมชัน The Diary H ที่สาม History by Doing คือการเรียนรู้โดยการปฏิบัติกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การแต่งกายในวันสำคัญ การทำกิจกรรม การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ การแสดงประกอบท่าทาง โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากร รวมไปถึงผู้ปกครองและบุคคลทั่วไป มีความรัก ยึดมั่น รักในหวงแหน ในสถาบันหลักของชาติไทย